คนเก่งในเรื่อง ราคะ โทสะ โมหะ เก่งในเรื่อง โลภ โกรธ หลง ชอบดุด่าคน นี่คือลักษณะของคนบาป ส่วนคนที่เก่งในเรื่องของการทำความดี มีเมตตาสงสาร มีจิตใจสงบ ไม่ตอบโต้กับคนบาป ไม่ยุ่งกับคนบาป นี่คือลักษณะของคนมีบุญ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่องธรรมะกิเลสผงาทุกท่านคะ วันนี้มีเรื่องราวของอานิสงส์ของการถวายน้ำอ้อยมาฝากทุกท่านกันค่ะ โลกใบนี้เป็นอาณาจักรแห่งความรู้ ที่คอยให้มนุษย์มาศึกษาค้นคว้า ใครจะศึกษาวิชาใด มากน้อยขนาดไหน เพราะขึ้นชื่อว่าการศึกษาย่อมเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิตเสมอ เพียงแต่ว่าจะมีสักกี่คนที่รู้ว่า สุดยอดของวิชา ความรู้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือความจริงของชีวิต เป็นวิชาที่หากใครยังไม่ได้ศึกษา ต้องถือว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาว่างเปล่าประโยชน์ ทั้งประโยชน์ในปัจจุบัน และประโยชน์ในสัมปรายภพ เป็นชีวิตที่น่าเสียดายที่สุด วิชาความจริงของชีวิต คือการประพฤติธรรม ฝึกใจให้บริสุทธิ์ อันจะนำมาซึ่งปัญญาที่สว่างไสว และใจที่เต็มเปี่ยมด้วยพลัง เปี่ยมด้วยความสุข วิชาของชีวิต เป็นวิชาที่เราต้องใส่ใจ ขวนขวายเรียนรู้เป็นอันดับแรก เพราะวิชานี้คือวิชาเพื่อการดับทุกข์นั่นเอง หากมีวิชานี้ติดตัวไป ย่อมปลอดภัยทั้งในปัจจุบันและภายในวัฏสงสารอย่างแน่นอนค่ะ ดังคำกล่าวที่ว่า ควรทำวันและคืน ไม่ให้เปล่าประโยชน์ จะน้อยหรือมากก็ตาม เพราะวันคืนผ่านบุคคลใดไปแล้ว ชีวิตของบุคคลนั้นย่อมพร่องไปจากประโยชน์นั้น เวลาในชีวิตของมนุษย์นั้นมีอยู่อย่างจำกัด เมื่อหมดแล้วก็หมดเลย ไม่มีการต่อเวลา ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าเวลาจะหมดลงเมื่อไหร่ ยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมาย ที่เราคิดอยากจะทำ แต่ยังไม่ได้ทำ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องรีบทำ นั่นก็คือการบำเพ็ญประโยชน์ให้ตนเอง และผู้อื่นให้ถึงพร้อม เหมือนดั่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยตรัสเตือนพระภิกษุว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง เธอทั้งหลายจักยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ประโยชน์ตนนั้นมีอยู่ด้วยกัน3ระดับ คือประโยชน์ปัจจุบัน ได้แก่ การบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา ให้ถึงพร้อม ประโยชน์ในสัมปรายภพ ในสุคติภูมิ คือเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ให้ได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ และเมื่อถึงเวลาลงมาเกิด เพื่อเป็นมนุษย์ ส่วนประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ การได้บรรลุธรรม เหมือนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งหลายท่านได้บรรลุ ฉะนั้น เมื่อบำเพ็ญประโยชน์ตนได้ดีแล้ว ต้องบำเพ็ญประโยชน์ผู้อื่นด้วย ด้วยการชักชวนกันให้มาทำความดี ทั้งการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เหมือนกับในสมัยพุทธกาล ที่คนเฝ้าไร่อ้อย ได้บำเพ็ญประโยชน์ตน ด้วยการสร้างเสนาอาสนะถวายพระอรหันต์ เมื่อละจากโลกไปแล้ว ก็ไปเกิดเป็นเทวดา และยังได้บำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่น เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน มหาวิหาร ในกรุงราชคฤห์ ได้มีพระอรหันตเถระ3รูป เข้าจำพรรษาที่วัดใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ครั้นออกพรรษาและปวารณาแล้ว จึงออกเดินทางเพื่อไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ระหว่างทางใกล้ที่จะถึงเมืองราชคฤห์ ได้ผ่านไร่อ้อยของพราหมณ์มิจฉาทิฏฐิคนหนึ่ง ซึ่งตอนที่ไปถึงเป็นเวลาเย็นพอดี จึงเข้าไปถามคนเฝ้าไร่อ้อยว่า พ่อหนุ่ม อาตมาเดินทางต่อไป วันนี้จะถึงกรุงราชคฤห์ไหม คนเฝ้าไร่อ้อยได้เรียนให้ทราบว่า ไม่ถึงหรอกขอรับ กรุงราชคฤห์อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณอีกครึ่งโยชน์ นิมนต์พระคุณเจ้า พักอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อ เมื่อพระเถระทั้งสามได้ฟังแล้ว จึงถามว่า พ่อหนุ่ม ที่นี่มีที่ไหน พอจะพักได้บ้างล่ะ คนเฝ้าไร่อ้อยเรียนว่า ไม่มีขอรับ แต่ไม่เป็นไร ผมจะจัดที่พักถวายพระคุณเจ้าทั้งสามเอง จากนั้นคนเฝ้าไร่อ้อยก็ทำที่พักชั่วคราว เป็นมณฑปกิ่งไม้ มุงด้วยใบอ้อย ปูพื้นด้วยฟาง ถวายพระเถระองค์แรก จากนั้นนำน้ำอ้อยสามลำมาผูกเป็นสามเส้า แล้วมุงด้วยหญ้า และปูพื้นด้วยดอกหญ้า ถวายพระเถระองค์ที่สอง หลังที่สาม ทำด้วยไม้สามท่อน ที่มีอยู่ในกระท่อมของตน และเอากิ่งไม้มาทำเป็นเสา คลุมด้วยจีวร ทำเป็นกลด ถวายแด่พระเถระองค์ที่สาม เช้าตรู่วันใหม่ ก็ลุกหุงข้าว เสร็จแล้วได้ถวายไม้จิ้มฟัน และน้ำล้างหน้า แด่พระเถระ ด้วยความนอบน้อม จากนั้นก็ถวายภัตตาหารกับน้ำอ้อย เมื่อพระเถระฉันเสร็จแล้ว ทำการอนุโมทนาก่อนจะจากไป เขาได้ถวายน้ำอ้อยอีกคนละลำ แล้วเดินทางไปส่งพระเถระทั้งสาม จากนั้นก็กลับบ้าน ด้วยจิตที่มีแต่ความปิติโสมนัสมาก เพราะนึกถึงบุญที่ตนได้อุปถัมภ์พระเถระทั้งสามรูปที่มาเป็นเนื้อนาบุญ ฝ่ายพราหมณ์เจ้าของไร่เดินสวนทางกับพระเถระทั้งสามพอดี เมื่อเห็นพระเถระถืออ้อยมาคนละลำ จึงถามว่า ท่านได้อ้อยมาจากไหน เมื่อพระเถระตอบว่า คนเฝ้าอ้อยได้ถวายอาตมามา พราหมณ์มิจฉาทิฏฐิฟังแล้ว จึงรู้สึกโกรธมาก รีบเดินทางไปไต่ถามคนเฝ้าอ้อยว่า ได้ถวายลำอ้อยไปให้พระจริงหรือเปล่า เมื่อคนเฝ้าอ้อยยอมรับ ด้วยความโมโหจึงใช้ท่อนไม้ฟาดศีรษะของคนเฝ้าไร่อ้อยอย่างแรง ทำให้เขาเสียชีวิตทันที และด้วยความที่คนเฝ้าไร่อ้อยนั้นกำลังปิติปลื้มอยู่ในบุญ เมื่อตายไปแล้วจึงไปบังเกิดในสุธรรมเทวสภา มีช้างพลายทิพย์ตัวใหญ่ เป็นยานพาหนะ เมื่อบิดาและมารดาและญาติมิตรทราบข่าวการตายของเขา จึงรีบพากันไปยังสถานที่เกิดเหตุ ส่วนชาวบ้านได้มารวมตัวกัน ชุมนุมฌาปนกิจร่างของเขาณที่ตรงนั้นเอง และในขณะนั้น เทพบุตรใหม่ได้ขี่ช้างทิพย์ที่เกิดได้บุญญานุภาพของบุญของตัวเอง แวดล้อมด้วยหมู่เทพที่ประโคมดนตรีอันไพเราะ ลงมาจากเทวโลก พร้อมกับบริวารเป็นอันมาก มาลอยอยู่ในอากาศ ให้ในที่ประชุมนั้นได้เห็น ที่ประชุมนั้นมีอุบาสกคนหนึ่ง ได้ถามเทพบุตรว่า ท่านทำบุญอะไรมา ถึงมีช้างทิพย์เป็นยานพาหนะ มีดนตรีประโคมกึกก้องอยู่ในอากาศ ท่านเป็นเทวดา หรือคนธรรพ์ หรือเป็นท้าวสักกะ เทพบุตรตอบว่า เราไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่คนธรรพ์ ไม่ใช่ท้าวสักกะ แต่เราเป็นเทพบุตรในบรรดาเหล่าเทพ ที่ชื่อว่าสุธัมมา อุบาสกถามต่ออีกว่า พวกเทพสุธัมมา เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ได้ทำกรรมอะไรไว้ ถึงได้เข้าถึงความเป็นสหายของเทพสุธัมมา เทพบุตรได้ตอบว่า ผู้ใดถวายมณฑปอ้อย มณฑปหญ้า และมณฑปผ้า หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในสามอย่างนี้ ผู้นั้นย่อมเข้าถึงความเป็นพวกเทพสุธัมมา แล้วประกาศคุณของพระรัตนตรัย ชื่นชมความเป็นเนื้อนาบุญของพระสงฆ์ ให้กับบิดามารดา และหมู่ญาติ รวมถึงมหาชนได้รับฟัง แล้วกลับไปยังเทวโลกทันที ชาวบ้านได้ฟังคำของเทพบุตรแล้ว เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย ได้ตระเตรียมเครื่องอุปกรณ์มาถวายกันมากมาย โดยบรรทุกเต็มเกวียนหลายเล่มเกวียน พากันไปยังพระเวฬุวันมหาวิหาร ได้ถวายมหาสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข จากนั้นจึงกราบทูลเรื่องที่เกิดขึ้น ถวายพระบรมศาสดา เมื่อพระบรมศาสดาได้สดับแล้ว ทรงเอาเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ในการแสดงธรรม ทำให้ชาวบ้านทั้งหมดตั้งอยู่ในสรณะและศีล มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย จากนั้นต่างได้ช่วยกันสร้างวิหารตรงสถานที่แห่งนั้น ที่คนเฝ้าอ้อยนั้นเสียชีวิต เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความดี ทุกท่านคะ จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่า บุญที่ทำเอาไว้แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ สามารถบันดาลสมบัติใหญ่ให้เกิดขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยที่เจ้าของบุญเองก็คาดไม่ถึง แม้บางครั้งบุญไม่ส่งผลในปัจจุบันชาติ เราต้องแยกแยะให้ออกว่า บุญส่วนบุญ วิบากกรรมที่เคยทำไว้นั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง บุญที่ทำในชาตินี้สามารถส่งผลต่อไปในปรโลก ดังนั้นเราจึงไม่ควรดูหมิ่นว่าบุญเล็กบุญน้อยจะไม่มีผล บุญที่เราสั่งสมมาทีละเล็กทีละน้อย ไม่ช้าก็จะเต็มเปี่ยมได้ เหมือนการสร้างอาคารบ้านเรือนที่ต้องใช้ปูน กรวด หิน ดิน ทรายเมล็ดเล็กๆมารวมกัน จนทำให้เกิดเป็นอาคารที่ใหญ่โตแข็งแรงได้ การสร้างบุญก็เช่นเดียวกัน ต้องหมั่นสั่งสมบุญ ทั้งบุญใหญ่ บุญปานกลาง บุญเล็กน้อย ทำทุกๆบุญ ดังนั้นขอให้ทุกท่านอย่าประมาทในการสั่งสมบุญ ทั้งทาน ศีล ภาวนา ต้องให้พร้อม จะได้เป็นเสบียง ติดตัวเราไปในสัมปรายภพ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ